ดูหม้อก่อนโอ้โห นี่ คนก่อนพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสานไทโส้ครับผมหลังจากเลิกงานยามเย็นเนาะเราก็ได้ไก่มาพี่น้องเนี่ย ไก่ตัวงาม ตอนแรกว่าจะ ทำเมนูต้มซั่วครับต้มซั่วต้มยำพี่น้องแต่ว่ามัน บ่มีผักแพรว ก็เลยเปลี่ยนเมนูเป็น ไก่ใต้น้ำนะครับเป็นไก่บ้านยับสับกันครับเดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนต่อไปด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เครื่องเคียงจารย์สุขก็จะมีนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็นี่พริกไทยเม็ดนะครับผม แล้วก็กะเพรานะครับเดี๋ยวจะมีกะเพราอยู่นะครับผม ใบกะเพราโรยหน้าหน่อย เดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตหั่น เครื่องเคียงตำเพื่อตำโขกนะครับเป็น ให้มัน เป็นเครื่อง เคียง ที่เด็ดๆอร่อยเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะครับผม ใส่ไปพี่น้องปึ๊บปึ๊บ รากผักชี ใส่ไป ฟึบ นี่พี่น้อง ใส่รากผักชี รากนี้ใส่ไปเลยพี่น้องฟึบจารย์สุขล้างสะอาดแล้วนะ ฟึบ ข่า อ่อน ข่าอ่อนใส่ไปครับฟึบ ตะไคร้ ใส่ไปครับผม เลยชิ้น พริกไทยเม็ดนะครับผม เพิ่มความเผ็ดร้อน พี่น้อง พริกไทยเม็ด ใส่ไป เดี๋ยวเราก็จะมาโขกๆให้เข้ากันนะพี่น้อง ขออนุญาตตำเครื่องเคียงก่อนพี่น้อง เครื่องเคียงก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพริกไทยเม็ด กระเทียมหอมแดง นะครับผม ตามนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวมารับชมกันอีกทีนึงครับขออนุญาตตำก่อนพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวเราปรุงใส่หม้อเลย นะครับ ไก่ตัวงามเลย พี่น้อง ไก่ตัวงามเลยครับผม นี่ครับพริกแกงที่เราตำไว้พี่น้อง เด็ดแน่นอนนะครับผม พริกแกงที่เราตำไว้ โอ้โห อาจจะเผ็ดน่าดูอ่ะ เดี๋ยวใส่น้ำล้างครก ซุปใส่เกลือเข้าไป รสดี เพื่อความเข้มข้นนะครับ ชูรสครับผม ชูรส ซอสน้ำมันหอยนะครับ ซอสน้ำมันหอย ซอสน้ำมันหอย โอเคครับส่วนผสมของเราก็จะประมาณนี้นะครับผม สัก3น้ำครับวันนี้ นะครับ กะว่า3น้ำพี่น้อง น้ำล้างครกเข้าไปนะครับผม เวิร์บ คนเลยพี่น้อง เตาเราตั้ง วางแบบนี้เลยมา เดี๋ยวขออนุญาตจุดเตาก่อนครับผม กลาง เดี๋ยวสัก3น้ำครับเดี๋ยวมารับชมกันอีกทีหนึ่งครับผมไก่ใต้น้ำสูตรจารย์สุขครับผมแซ่บๆเลยครับ กลิ่นหอมออกมาเลยพี่น้องแหม่โอ้โหอายทวนทวนทวนเลยครับ ใช้แก๊สนะครับพี่น้อง โอ้โห อายความหอมออกมาแล้วครับผม ที่จริงมันพิวครับมันพลิว แต่ไม่เป็นไรครับผม เราไม่ได้เอาผ้าไปอุดตรงนั้นเนาะมันพลิวเนาะไม่เป็นไรครับผม รอแซ่บๆกับจารย์สุขเหมือนเดิมครับผม เนี่ย นะครับผม จะทำการ เปลี่ยนน้ำก่อนน้ำแรกก่อนอุ้ย เปลี่ยนน้ำก่อนนะครับร้อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำชุดนี้ เทออกก่อนนะครับผม เปลี่ยนน้ำก่อนน้ำแรก น้ำเราก็เตรียมไปแล้วพี่น้อง อันนี้น้ำที่สองนะครับผม น้ำที่สอง เดี๋ยวขออนุญาตสำรวจดูหม้อก่อนโอ้โห นี่ คนก่อนพี่น้อง น้ำสองเนี่ยกำลังดีเลย สองน้ำพอครับเดี๋ยว เอาไว้ มีน้ำคลุกคลิกหน่อย ต้องมีน้ำคลุกคลิกหน่อยพี่น้อง โอ้โห นี่พี่น้อง น่ากินบอพี่น้องเนี่ยนี่เดี๋ยวตัก โอ้โห เดี๋ยวใส่ อีกน้ำสองครับผม สองน้ำกำลังดีพี่น้อง เดี๋ยวเรามารับชมกับกินกับจานสุกแซ่บๆเลยครับผม โอเคครับ ได้ที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวจารย์สุขขอชิมก่อน ทีเด็ดเลยเดี๋ยวขออนุญาตเอาผักใส่ก่อนพี่น้อง มาครับ มาดูใกล้ๆเลยตากล้อง นี่ครับผม ใส่ผักลงไป กะเพราหอมผักชี นี่ คนก่อนพี่น้องทีนี้ สีสันน่ากินมากเลยพี่น้อง ร้อนๆเลยนี่พี่น้อง ร้อนๆเลย นี่โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันเลยพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตักก่อนนะ ตักเลยมากินข้าวกับจานสุกเลยพี่น้อง พี่น้อง ไก่ใต้น้ำ สูตรจานสุกนี่ต้องน้ำคลุกคลิกหน่อยพี่น้อง นี่พี่น้อง เด็ดๆเลยครับผม มาใครยังไม่กินข้าวเดี๋ยวมากินกับจานสุกนะครับผมนี่ เดี๋ยวน้ำหน่อย ไว้จ้ำ โอเคครับผมมากินข้าวด้วยกัน พี่น้องมากินข้าวกับจารย์สุขนะครับผมข้าวเย็นครับเมนูมื้อเย็นไก่ใต้น้ำ โอ้โห สีสันน่ากินมากพี่น้องนี่ จ้ำนะครับขออนุญาตจ้ำ ร้อนๆเลยพี่น้อง สุดยอดละ ไก่บ้านลอยๆ อร่อยมากเลยสูตรนี้ จำน้ำไปด้วยนี่พี่น้อง ไม่ได้ทานข้าวก็มาทานกับจารย์สุขเนาะ เมนูมื้อเย็นๆ นะครับ เมนูมื้อนี้ไม่ได้ทำกินนานแล้วครับ นานๆทำก็อร่อย ตูดมันพี่น้อง จำน้ำแล้ว กินคนเดียวเหมือนเดิมพี่น้อง คนเดียวเหมือนเดิม ข้าวเหนียวมากเลย ติดมือ ร้อนมากเลย จี๊ดจ๊าด เผ็ดพริกไทย น้ำต้ม นัว นัวลึกเข้าถึงเครื่อง นะครับ ไก่เปื่อยกำลังดีเลยพี่น้อง ไก่บ้านเนาะ เยี่ยมเลยอร่อยมาก โอเคครับผม คลิปนี้จารย์สุขก็จะขอลำลาเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ